วันนี้พี่หนูจะตัดผมให้ผม
ใช่ครับ
โอเคพี่
เดี๋ยวต้องต้องเก็บทรงหน่อยครับเพราะเดี๋ยวมันรกมากครับ
โอเค โอเค
ไม่มึงเก็บทรงเลย
เฮ้ยเก็บทรง ช่องอมรินทร์มาถ่ายไป
โอ้ใครโดนคดีแล้วครับ คนพันเสือ ไปไหนวันนี้
สวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหที่พลังแรปมาอย่างงี้เพราะอะไร
ดริวกำลังมา ไปตัดผมไปตัดผม
อ๋อไปตัดผม
ไปตัดผมแต่เอ้ยเอ้ย
ผมบอกก่อนวันนี้ผมพวกเราผมผมคนเดียวนี่หว่าใช่ปะ
ครับ
กูคนเดียว มีน้องคนหนึ่งไอโดไปเจอร้านเหล้ามา
เด็ก
ซึ่งผมไม่ได้เจอนะ แต่ว่าไอโดอะเช็คโปรไฟล์เขาแล้วน้องเขาเป็นช่างตัดผม
น่า น่ารักน้องเรียนพอช่าง
อืมน้องเนี่ยพอช่าง
จบแล้วเราเป็นช่างตัดผม
เป็นช่างตัดผม
อืม
เราก็เลยจะไปตัดผมกัน สวัสดีคนดูแล้วอาร์ตเนี่ยไม่สวัสดีคนดู
อาร์ตเอ้ย
ครับ
เอ้ยอาร์ตเราเราใส่เสื้อเหมือนกันเลยนี่หว่า
ครับ เฮ้ย
เสื้ออะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
นี่คือ เอส เค บี ครับ
คอลเลกชันใหม่
คอลเลคชันใหม่ของไอติ๊ดเป็นอะไรของไอติ๊ดเป็นอีกตัวหนึ่งเหรอ
ของกูเป็นช็อคเกอร์บอย
ช็อกเกอร์บอย
เอ้ยเดี๋ยวกูหันไปดูข้างหลัง
ลายวัยรุ่นวัยรุ่น
ไอ้โดหันไปดูทางข้างหลังเลยดิ
ไอ้โดคาง
โอเค
โอ้โหกระแทกเหรอ
หนึ่งสองสามเอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลังวะ
เฮ้ย
ผม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
มีนับเองด้วยเฮียหนึ่งสองสาม
มีลายข้างหลังด้วยนะครับ
อยู่ข้างหลังนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดพีกัน
ดีไซเนอร์เป็นใครคนนี้
พานุ
พานุพานุเป็นดีไซเนอร์ไม่รู้เหมือนกันวันนี้จะไปตัดผม
ตามใจช่างใช่ไหม
ตามใจ
ตามใจช่าง
เอาแบบทาวิสกอต
อืมตามใจช่างอะไม่รู้มันจะตัดอะไรกูอะก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกัน
ไทก้าไทก้าเราจะไปกันที่ Double R Barber ครับผม
Double R Barber
เหมือนตาบาร์บี้อะนะ
ไป ถึงแล้ว Double R Barber
Double R นี่ผมเดานะน่าจะมามาจากคำว่าล่อแร่ ล่อแร่ Barber เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถามความจริง
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ใครจะเป็นคนตัดผมให้ผมวันนี้
เดี๋ยวผมตัดให้แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวน่าจะต้องฟอกโคนก่อนครับ โคนมันดำ
ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราพี่เอาคุยโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวถามชื่อ
เข้ามากลิ่นแรกที่ผมได้กินนะ
อ่าไม่ไม่ครับ
กัญชา
กลิ่นของความสุขกัญชาอะไร เป็นกลิ่นของความสุข
อ๋อไม่ใช่ตำรวจก็เข้ามาลองตรวจดูได้
ถามว่าแนวจริงว่าแนวจริงไม่ได้เปิดเอาทรงเอาลุกของจริง
นี่เป็นหันไม่ถามเนาะ
มานี่
พวกเราเคยเจอหน้ากันแล้วแต่ว่าคนดู
เจอรอบเดียวผมนับเป็นสหายเลย
อ่า
นี่คือสหายของเรา
สหาย
แนะนำตัวคนดูนะครับ
สวัสดีครับชื่อชื่อเต้ครับ
นั่นนั่นแนะนำตัวครับ
อ๋อสวัสดีครับชื่อแบงค์ครับ
แบงค์คิส
ฮอลิเดย์ครับ
และนั่นเป็น
นี่นี่พี่คนนี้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 
ครับสวัสดีครับ
บอสใหญ่ใช่ไหมฮะ
พี่คนนี้บอสใหญ่
บอสใหญ่ครับ
หนูครับช่างหนูครับ
วันนี้พี่หนูจะตัดผมให้ผม
ใช่ครับ
โอเคพี่
เดี๋ยวต้องต้องเก็บทรงหน่อยครับเพราะเดี๋ยวมันรกมากครับ
โอเค โอเค
ไม่มึงเก็บทรงเลย
เฮ้ยเก็บ พี่ผมขอย้อมผมสองสีได้ปะไม่
เอาเป็น two-tone เหรอครับ
เอออยากได้สองสีอะ
ประมาณไหนครับหมายถึงว่า
หรือว่าให้ดีไซน์เลย
ให้มัน
ดีไซน์เลยก็ได้พี่แต่สองสีอะ
ผม สองสีผมว่าสลับเลยดีกว่าหมายถึงว่า แต่ว่ามันจะดูมันจะดูฟุ้งๆไปเลยนะครับเหมือนแบบว่า
ครับ โอเคได้ได้ได้
ไหนมึงบอกว่าตามใจช่างไง
ตามใจช่าง
เออ
พี่จะตัดทรงแล้วผมก็ได้แต่ผมขอข้างหลังทุยๆ
พาเดินไปดูร้านนะ ผมมาบ่อยนะเอาจริง ไม่เลย
แต่งตัวเหมือนพานุเลยคุณเต้
แต่งตัวแต่งตัวเหมือน พานุเลยครับ
อ๋อล็อกตีมเหรอล็อกตีมไม่กูกูเตรียมกับพี่เขามาเตรียมกัน
อ๋อ อ๋อคุยกันแล้ว
เรียกว่าสไตล์เดียวกัน
เตรียมกันมา
ลายเดียวกัน
เออ
เตรียมกันมา แค่ว่าเสื้อผมขาดไงเออพี่เสื้อขาดหน่อยพี่ได้ street หน่อย
เอางั้นเลยครับ
เสื้อขาดเหรอ
เสื้อขาด
เอาซื้อเสื้อใหม่
ซื้อเสื้อหน่อยป่ะ
อ้าวขายของขายของ
ตัวอะไรฮะ
ตัวอะไร
สี่ร้อยห้าสิบเหลือสี่ร้อยก็ได้
ราคาเสื้อเหรอ
ครับ
โอ้โห อันนี้เปิดเปิดร้านมานานยังนะฮะ
ร้านนี้ครับก็หลังปีใหม่นี่ก็สามปีพอดีครับ
สามปี
ครับ
อยู่มานานกว่าช็อคเกอร์บอย เราคิดว่าน่าจะอยู่นานไปเรื่อยๆ
พอดีชาวก็บอยนี่มีคนหนึ่งนะฝันอยากทำตัดผมนะ
ใครวะ
พานุของเรา
อ๋อ
อยากไปตัดผมที่เชียงใหม่
อ๋อ
เอ๊ะ
กูพูดตอนไหนวะ พี่ดับ
รับไปหน่อย
double R นี่ย่อมาจากอะไรอะพี่
R ก็เหมือน revert return อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าประมาณนั้นครับก็คือบอกว่าลูกค้ากลับไปไปแล้วกลับมาอะไรเงี้ยหรือว่าไปแล้วไม่มาเลยอะไรเงี้ย
อ๋อคนละคนละแบบ
ไอโดมันตอนแรกมันแปลความหมายผิดพี่
แปลว่าอะไรครับ
R double R คือแบบล่อแร่ นี่ก็คือค่าสนนราคาของพี่เขาค่าเสียหาย
อ่า มาดูกันหน่อยดิเชิญหน่อย นี่ผมไปทำมาเหมือนกัน
ทำอะไรวะ
ทำสีหยินหยางกันเลย
อ๋อ ไหนไหน
นี่ไงผมทำหยินหยาง
ย้อนรสชาติ
ขาวในดำดำในขาว
เก็บป่ะพี่เก็บเปล่าข้างบนอ่ะ
อ๋อไม่เก็บ ชอบผมชอบอย่างนี้ อันนี้ได้รางวัลอะไรมาบ้างฮะ
ตกปลา แข่งตกปลาไง
คือไม่ใช่ขี้ๆผมบอกเลย อาสนใจป่ะคนนี้
นะผมจะตัดผมเลยได้ผมเพิ่งตัดมาสั้นเลย
บอกเลยผมเหมือนมียูตลอดเลย
แต่ทรงนี่พี่จะตัดให้ผมทรงอะไรก็ได้นะ
กับทรงนักเรียน
ทางโอ้ยแบบ แหลมมาเลย ที่มีทรงเด่นๆที่นี่ไหม
ทรงเด่นๆที่นี่ครับที่ตัดบ่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัดบ่อยๆเลยก็ two block ครับ
ทูบล็อกคืออะไร
ทรงหากินเลยครับ two block
อ่าเป็นไงสิ
เกาหลีหน่อย
ทูบล็อกเป็นไงฮะ
ก็เด็กมันก็ตัดให้เนี่ยครับ
อ๋อโอเค
ใช่
ตรงนี้
โอเคทรงหากินพี่เขา
ทรงหากินเลยครับ
หน้าเหมือนปลาไหลอ่ะ
กินข้าวกันวะ
เออกินได้ไหม
กินข้าว
ต้องทิ้งไว้
นี่เราไม่ไหว
ต้องทิ้งไว้สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อ่า
เออจะค่อยกลับมา
One hour later.
ครบเวลาแล้ว
โอ้เหลืออะไรครับเรียบร้อยนะครับได้แล้ว
เรียบร้อย
ล้างเลยเต็มปากเลยครับผม
เออกูไม่ได้เป็นไรกูสระผมไม่เฉย
โอเค
ไอ้เหี้ยมุมนี้กูหน้ากูจะเหี้ยนิดนึงอะ
ซ่อนสีสีแดงก็ไม่เชิงซ่อนหรอกครับแต่อารมณ์เหมือนไฮไลท์ เป็นช่อแล้วก็เป็นเทาเป็นเบสหลักเป็นเทาครับ
โอเค เป็นไงจากที่ฟังเราคิดว่ามันไง
คงคล้ายๆอย่างเงี้ย คล้ายๆกัน
บอกก่อนในโดก็เคยกัดผมนะผมกัดให้
เป็นไง
หนังหัวลอกหมดเลยไปหาหมอด้วยไปหาหมอเลย กูไม่ได้เป็นไร
ให้ทายวันนี้ผมพยักหน้ากี่รอบ
ไม่รู้จะพูดที่อะไรก็พูดก็พยักหน้า
สบายไหม
สบาย
อยากให้อยู่อย่างนี้นานๆนะ ขอร้องหน่อยครับ
ให้มันเข้า
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดบ่ายสามโมงครับ
เปิดบ่ายสาม
ปิดห้าทุ่ม
ทำไมถึงเปิดสายจังอะ
ผม ก็ เมาครับ
<laughs> เมื่อกี้ผมถามวินมอเตอร์ไซค์ตอนผมขับรถมาออกทีวีด้วย
ช่องอมรินทร์มาถ่ายไป
อมรินทร์โอ้ ใครโดนคดีแล้วครับ
<laughs> พี่หนูเขาจะลงสีแล้ว
เฮ้ยยังไม่ใช่สีนี้อีกเหรอ
ยังไม่รู้เหมือนสีอะไรที่เขาจะทำให้อะ
สีดูหุ้ม ขอขอจับหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ปะ ไม้กวาด
มันเป็นยังไง
ใช่มันเป็นไม้กวาดเป็นสักจัด
มันจะสักๆสุดยอด
มีกลิ่นน้ำยา ขอถ่ายอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ
เอ้ยที่เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อยังอ่ะ นี่นี่เขาเรียกทรงอะไร
แมงนิโต้
ทรงแมกนีโต้
โดมเต้นท่านี้เร็วยำมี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 ยำ
มันเต้นไงวะ
เนี่ย
อ๋อไอพิงหลังอ่ะนะ
ไม่รู้สึกเฮียอะไรกับหัวกูหนังหัวกูยังอยู่ไหมเนี่ย
แสบไหมคะ
แสบไหม
เอ้ยทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว
พูดอะไร
ไอจีอะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้
M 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 E W Z U C A
อ่า
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้
ใครฟังทันก็เอา อันนี้มี skill ทางด้านการล้างผมมือนี่แช่นมมาแล้วหกชั่วโมงนุ่มจริง
นุ่มนวล confirm
อืม confirm นุ่มจริง
อันนั้นคุยกู
อ๋อคนละอันคนละอันโทษโทษ
ไอ้โดมันตลกดีนะมัน
อืม ตลกมากอะมึง
ไม่มีที่อะไรจะพูดก็ไม่ต้องถ่ายแล้วก็ insert ไปเลย
อีกติ
เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจริง
เป็นไง สีตอนนี้สวยดีแต่อันนี้กำลังดีเลยผมกำลังชอบเลย
ที่มันดู
ไอ้เหี้ยกูว่ามันวัยรุ่นมากเลย มันเหมือนเด็กสมัยนี้เลยวะ
พี่สวัสดีครับ ใช่
พี่หนูนี่ชื่อร้านอะไรนะ Double R Barber
หรือว่า Barber ครับ Barber and Salon ครับ
อยู่ อยู่ในซอย
จรัญสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าแต่ถ้าขับเข้ามาถ้าขับรถใหญ่มามันก็
มันต้องเข้า
ย้อนสอนได้
มันเป็น one way ครับต้องเข้าทาง
เอาเป็นวันเว บรมห้า
บรมราชชนนีซอยห้า
ซอยห้า
ครับหรือไม่ก็ข้างโลตัสอะไรก็ได้ครับ
ตรง โอเคฝากด้วย Double R Barber ตัด
ตัดได้ทุกทรง
ตัดผมอย่างนี้ก็วัยรุ่นสมัยนี้ก็อยากตัดทรงแบบแปลกๆแล้วหาร้านไม่เจอเนี่ยร้านเนี้ยแหละดีสบายๆพี่เขาบอกว่าซื้อเครื่องดื่มมานั่งกินในร้านได้
ได้ได้ครับเอาเข้ามาได้เลย
เขาไม่ติด พวกพญานาคพวกกระทิงแดงอะไรกินเอา
จบแล้วจบแล้วนี่คือทีมงานของ อาร์ อาร์ ครับผม
Double R Double R
River Ram ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อโอเคต้องต้องพูดคำนี้เดี๋ยวเราทำพร้อมกันทางร้านโอเคไหม
อ๋อทางร้านด้วยทางร้านด้วย
วันนี้ช้อคเก้อบอยลาไปก่อนครับแล้วนี่คือรายการคนพันเสือ มีแลกเสื้อด้วยแลกเสื้อแลกเสื้อเหมือนนักบอลเลย
เอาครับ
นักบอลเหรอ
เตียงมาครับ
เดี๋ยวดูเฮียโดใส่เป็นแหนมเนี่ย เป็นแหนมเนี่ย เด็ก street ด้วย
เอ็กซ์ แอล นะพี่ เอ็กซ์ แอล นะ
ไอ้ก็นี่ของผม oversize ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ